สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกเทื่อเนาะค่ะ กับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวัน ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี พ้อกันในมื้อนี้ก็ตรงกับบ่ายของวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของอีสานล่างของเรานะคะ โดยจะเริ่มจากบ่ายมื้อนี้จนฮอดบ่ายมื้ออื่น ลักษณะอากาศก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และก็จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ลมก็สิเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ 29 ถึง 34 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าคาดว่าจะอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเราก็มาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าของอีสานล่างของเรานะคะ โดยจะเริ่มจากวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 นะคะ ลักษณะอากาศในช่วงนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลมก็สิเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ 30 ถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ 23 ถึง 27 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 31 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2567 นะคะ ลักษณะอากาศในช่วงนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ ลมก็สิเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ 30 ถึง 36 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23 ถึง 27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศบ้านเฮาในช่วงนี้นะคะ ก็ยังคงมีฝนตกอยู่ต่อเนื่องนะคะ ก็อยากขอเตือนพ่อแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนตกหนักไว้นำนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างไว้อย่างใกล้ชิดนะคะ สำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในมื้อนี้ ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่กับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในมื้ออื่นเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน